เอเมนนะครับขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า เราอธิษฐานด้วยกันวันนี้ขอพระเจ้าที่เราจะหยั่งรากบนพระคุณของพระเจ้า หยั่งรากในความ เชื่อในการงานที่สำเร็จแล้วบนกางเขนของพระองค์ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่พระองค์กระทำบนไม้กางเขนคำพูดสุดท้ายของพระองค์คือคำว่าสำเร็จแล้ว เรารู้ว่ามันทุกมิติเลยที่พระองค์ทำแทนเราเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสเพื่อพระองค์จะมีชัยชนะเหนืออำนาจเหล่านั้นแทนเราและบัดนี้พระองค์มอบอำนาจแห่งชัยชนะทั้งหมด อยู่ในเราแล้วผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรารับด้วยความเชื่อพระเจ้าค่ะวันนี้ลูกเชื่อว่าชัยชนะพระองค์ทั้งหมดอยู่ในเราและพระวิญญาณบริสุทธิ์ประสบการณ์ที่เรามีในพระองค์เป็นเครื่องยืนยันว่าพระองค์ยังมีชีวิตและพระองค์ทำกิจอยู่ในเราและชัยชนะทุกมิติของเราอยู่ในเราแล้ว การเจิมสติปัญญาของประทานทุกอย่าง เป็นของพระเจ้านั้นวันนี้อยู่ในเราแล้ว เราได้รับ เพราะว่าพระองค์รักเรา ไม่ใช่ด้วยความดีของเรา ไม่ใช่ด้วยการพยายามประพฤติของเรา ไม่ได้ มีบนคุณสมบัติที่เพียบพร้อมของเรา แต่ เพราะว่าเราเชื่อในสิ่งที่พระองค์เป็น เราเชื่อในความจริงของพระองค์ เรารักพระองค์ เราจึงได้รับสิ่งนั้นมาแล้วพระเจ้าครับ แล้วเราขอประกาศว่า คำโกหกของมารซาตานจะไม่มีอำนาจเหนือความคิดของเราอีกต่อไป เพราะความจริงของพระเจ้าได้หยั่งรากในความคิดลงไปในจิตใจของเราและอยู่อย่างนั้นตลอดไป ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้พระเจ้าค่ะ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะ ยืนยันขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะให้เราได้ถูกฝังลงไปเขียนลงไปในแผ่นดวงใจของเราในความจริงเรื่องชัยชนะของพระเจ้าความจริงเรื่องพระคุณของพระองค์จะถูกจารึกลงไปและไม่อาจลบเลือนได้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า แต่ต้องสำแดงสิ่งเหล่านั้น ให้คงทนอยู่ ในทุกสถานการณ์ในชีวิตของเรา แม้เราเดินท่ามกลางปัญหา เดินท่ามกลางอุปสรรคความยากลำบาก ความทุกข์ พระวิญญาณของพระเจ้าสำแดงความจริงของพระองค์ ให้เกิดขึ้นเพื่อเราจะเชื่อในสิ่งนั้น เพื่อเราจะอยู่ใต้สิทธิอำนาจของพระองค์ เพื่อเราจะมีชัยชนะ เหนือคำโกหกของมารซาตาน ขอพระวิญญาณของพระเจ้าทำกิจอยู่ในเรา เราไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะชนะบางสิ่งบางอย่างด้วยความสามารถของเรา เราไม่มีความสามารถเราไม่เก่งกาจเพียงพอที่จะใช้ความพยายามเพื่อจะไปถึงเป้าหมายในบางเรื่อง หรือพยายามจะแก้ไขบางสิ่งบางอย่างด้วยความพยายามของเราได้ ลูกขอทอมใจลงต่อพระองค์ ว่าลูกไม่มีความสามารถเพียงพอ ลูกขอทอมใจลง พึ่งพาพระองค์ พระวิญญาณเร้าใจผม ถ้าท่านรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่าง ที่ท่านกำลังต่อสู้ในหัวใจของท่าน และท่านรู้สึกว่าท่านเหนื่อยกับมันมาก และท่านกำลังใช้ความพยายามที่จะชนะเหนือสิ่งเหล่านั้น พระเจ้าก็จะบอกว่า วางสิ่งนั้นลง วางสิ่งนั้นลง รับพระคุณของพระองค์ รับพระคุณของพระองค์ ฮาเลลูยา พี่น้องเราคุยกับพระเจ้า ถ้าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่รบกวนหัวใจของเรา ที่มันเป็นความพยายามของเรา มันบดบังทำให้เราไม่เห็นพระคุณของพระเจ้า เราบอกพระเจ้าเราจะวางสิ่งนี้ เราจะไม่พยายาม แต่เราจะยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ สำแดงประทานพระคุณแก่เรา ฮาเลลูยา ให้เราใช้เวลาส่วนตัวนี้กับพระเจ้า ให้เรายอมจำนนทอมใจต่อพระเจ้า วางความคิดของเรา ความปรารถนาของเราทั้งหมด ไว้ใต้พระบาทของพระเยซูคริสต์ พระเจ้าลูกต้องการพระองค์ ลูกอ่อนแอ ลูกอ่อนแอ ลูกไม่สามารถที่จะชนะบางสิ่งบางอย่างได้ ลูกยอมรับว่าเราลูกเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์ ลูกยอมรับ ลูกเป็นคนที่ไม่แข็งแรงเพียงพอ ลูกหวังใจในพระคุณของพระองค์ ที่อยู่เหนือความสามารถของลูก อยู่เหนือความพยายามของลูก พระเจ้า เทพระคุณลงมา ทุกหัวใจที่นี่ เทพระคุณลงมา ทุกหัวใจที่นี่ ทุกหัวใจที่นี่ พระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้เรารับเอาด้วยความเชื่อ เทลงมา เทพระคุณของพระองค์ลงมา เหนือความสามารถของเรา บนความอ่อนแอของเรา เทลงมา พระวิญญาณบริสุทธิ์ เติมเราด้วยพระคุณของพระองค์ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้พระองค์ เทลงมา เทลงมา รับเอาเทลงมา เทลงมาพระองค์ ฮาเลลูยา ชาราบาคานามาสนะ ชิราบาคานามาโรมาคานามาส ชิราบาโครามาคานาบาคาราบัส โอ้ฮาเลลูยาคาราบาโคราบัส ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาขอบคุณพระเยซู